คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์สะตอแมน อย่าวางใจสทร อาการน่าเป็นห่วงไม่ได้หมายถึงแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่กำลังจะถูกฝ่ายค้านอภิปรายไม่ไว้วางใจและก็ไม่ใช่นายทักษิณพ่อนายกที่ตอนนี้หาความสุขอะไรไม่ได้เลยไม่รู้ต้องกลับเข้าไปนอนในคุกหรือต้องกลับออกไปนอนบ้านหลังเก่าหรือจะต้องเร่ร่อนเป็นเจ้ามีศาลอีกรอบแต่ผมกำลังพูดถึงคุณเสริมเวชช่วงยรรยง อดีตสมาชิกวงรอยัลสไปซ์วงดนตรียอดฮิตยุคสมัยนู้นที่วันก่อนได้หยุดหายใจไปดื้อๆโชคดีแพทย์พยาบาลช่วยกันยื้อชีวิตกลับมาได้แต่ก็ต้องนอนอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ผมได้คุยกับลูกสาวที่เฝ้าอยู่หน้าห้องบอกเพียงแค่รู้สึกตัวยังตอบสนองอะไรไม่ได้ ก็ได้แต่ภาวนาขอให้คุณเสริมเวชที่ผมนับถือเป็นพี่ชายที่รักเคารพคนหนึ่งได้หายป่วยในเร็ววันอีกท่านคุณชายเมืองสิงห์ศิลปินแห่งชาติในวัย แปดสิบห้า แปดสิบหก ปีวานซืนได้ทราบจากคุณตีนฤพลพานทองลูกชายเผยกับนักข่าวว่าคุณพ่อลื่นล้มที่บ้านเดือนนี้สองครั้งแล้วเข้าใจว่าพ่อน่าจะอ่อนแรงเมื่อก่อนพ่อกายภาพที่มหิดลตลอดทีนี้พ่อบอกว่าเหนื่อยคงไปโดนบังคับให้ทำโน่นทำนี่ต้องออกกำลังกายกล้ามเนื้อซึ่งพ่อบอกไม่ทำได้ไหม เราก็บอกว่าเอาตามที่สบายใจก็เลยละเว้นตรงนั้นไปก็เลยทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงครับ นับว่าโชคดีกรายที่กระดงกระดูกไม่แตกไม่หักแต่ถึงอย่างไรก็คงไม่มีโอกาสได้ฟังเสียงพี่ชายร้องเพลงสดๆหน้าเวทีแล้วล่ะเพราะคุณตีบอกว่านอกจากคุณพ่อจะกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วความจำก็ไม่ค่อยจะดีพูดง่ายๆก็คือหลงๆลืมๆนั่นแหละนี่เรื่องของสังขารเกิดแก่เจ็บตายส่วนที่ยังไม่ทันเกิดก็ทำท่าแท้งเสียก่อนก็เรื่องบ่อนคาสิโนพนันออนไลน์ ไม่รู้จะด้วยกลัวคลื่นมหาชนที่เริ่มก่อตัวมากขึ้นเรื่อยๆหรืออย่างไรหลังการประชุมครม.วันอังคารที่ผ่านมานายกแพทองธารชินวัตรได้พูดถึงความคืบหน้าว่ายังไม่พร้อมเสนอร่างพรบ Entertainment Complex ให้ครม.พิจารณาในขณะนี้ การทำความเข้าใจกับประชาชนเป็นสิ่งสำคัญและต้องพิจารณาให้รอบคอบเนื่องจากประเทศไทยยังไม่เคยมีนโยบายลักษณะนี้แม้ก่อนหน้านี้รัฐบาลจะเร่งศึกษารายละเอียดและความคิดเห็นเกี่ยวกับร่างกฎหมายดังกล่าวแต่ยังคงต้องตรวจสอบกฎหมายและกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องให้ชัดเจนก่อนตัดสินใจและเมื่อนักข่าวถามถึงข้อเสนอให้กำหนดเงินขั้นต่ำห้าสิบล้านบาทในการเข้าใช้บริการคาสิโนนายกแพทองธารว่ายังไม่สามารถให้คำตอบได้ในตอนนี้เนื่องจากรายละเอียดหลายส่วนยังต้องรอข้อสรุปที่ชัดเจนก่อน จบกันพ่ออุตส่าห์ออกแรงผลักดันซะสุดลิ่มทิ่มประตูนางหนูลูกสาวกลับมายอมรับยังไม่พร้อมให้ครม.พิจารณายังต้องทำความเข้าใจกับประชาชนอย่างรอบคอบยังต้องตรวจสอบกฎหมายและกฎเกณฑ์ยังไม่สามารถให้คำตอบในตอนนี้ เฮ้อ ถ้าอะไรๆก็ยังคุณแพทองธารช่วยกระซิบพ่อให้เก็บบ่อนคาสิโนพนันออนไลน์ใส่ลิ้นชักไปเถอะดีไหม หรือว่าพ่อกระซิบบอกลูกเสียเองโดยเห็นท่าไม่ดี หลังจากที่คุณจตุพร คุณนกเขา คุณตั้มพิชิต นำขบวนทัพคนรักชาติเข้าไปยื่นหนังสือต้านและปักหลักชุมนุมหน้าทำเนียบ เพราะขืนดันทุรังเอาให้ได้ ไม่ใช่แค่คาสิโนพนันออนไลน์ที่จะไม่ได้ อย่างอื่นอีกสารพัดที่ลูบปากเล็งไว้ก็จะพลอยอดไปด้วย หากม็อบลุกฮือไล่ขึ้นมา นี่ พูดถึงสามขุนศึก ยอดขุนพล คุณตู่ คุณนกเขา คุณตั้ม ก็เห็นต้องขอบคุณเอาไว้นะตรงนี้ หากไม่มีท่านทั้งสาม ที่คอยทักท้วงคอยต้านคอยค้านด้วยเหตุด้วยผลต่อเนื่องมา ไม่แน่ว่าร่างพรบ Entertainment Complex อาจเสนอให้ครม.พิจารณาไปแล้วก็ได้ แต่ก็อย่าชะล่าใจ หรือหลงคำเชื่อลูกสาวที่ไม่มีอำนาจตัดสินใจ เกิดพ่อสทรที่ประกาศเป็นผู้ครอบครองลูกสาวฮึดขึ้นมา กูต้องเอาให้ได้ มีหรือที่ลูกสาวจะขัดขืนขัดขวาง ดูอย่างโครงการรับจำนำข้าวนั้นไง คิดหรือว่าเกิดจากมันสมองก้อนใหญ่ของนางสาวยิ่งลักษณ์ ความรักกับความโลภบางทีก็แยกกันไม่ได้ ฉะนั้นจงอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจทักษิณ คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันสตอแมน